สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เรามีความตื่นเต้นที่จะพาทุกคนมาพบกับ BMW Series 3 รุ่นปี 2026 รถยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์และเทคโนโลยีภายใน มาเริ่มกันเลยครับ เมื่อมองจากภายนอก BMW Series 3 2026 ยังคงความคลาสสิกของ BMW ไว้อย่างชัดเจนแต่มีรายละเอียดที่ปรับให้ทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ส่องสว่างด้วยเทคโนโลยี LED Matrix พร้อมระบบปรับอัตโนมัติเมื่อเปิดประตูรถความรู้สึกแรกที่สัมผัสคือความหรูหราและเรียบง่ายของเส้นสายตัวถัง สีตัวถังที่เราได้มาทดสอบวันนี้เป็นสีขาวมุกที่ช่วยให้ตัวรถดูสะอาดตาและทันสมัย เส้นสายด้านข้างเน้นความโค้งมนและเพิ่มความสปอร์ตให้กับรูปลักษณ์โดยรวม เมื่อก้าวเข้ามาในรถสิ่งแรกที่สัมผัสคือความหรูหราและความสะดวกสบายของห้องโดยสาร การออกแบบภายในถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพสูง พื้นที่โดยสารกว้างขวางและการจัดวางที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบความจำเบาะและพวงมาลัย เพื่อให้การขับขี่สะดวกสบายที่สุด แม้ในการเดินทางระยะไกล ในเรื่องของห้องนอนของรถหรือเบาะหลังนั้น BMW Series 3 2026 มอบพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เล็กน้อย พร้อมพนักพิงศีรษะที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้การเดินทางไกลไม่เมื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีช่องระบายอากาศแยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และที่วางแก้วน้ำพร้อมที่เก็บของขนาดพอดีมือ ระบบเสียงรอบทิศทางที่ติดตั้งภายในรถช่วยให้ทุกการเดินทางสนุกสนานเหมือนนั่งในโรงภาพยนตร์ขนาดย่อม ส่วนของห้องน้ำในบริบทของ BMW Series 3 2026 หมายถึงความสะดวกสบายและระบบอำนวยความสะดวกในรถยนต์ ซึ่งรถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนสามารถปรับอุณหภูมิและแรงลมได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศขั้นสูง ที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสดชื่นเสมอแม้ในสภาพอากาศร้อนหรือฝุ่นเยอะ ระบบแสงภายในรถ Ambient Light สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มความผ่อนคลายขณะขับขี่หรือขณะนั่งพัก มาถึงส่วนสำคัญที่สุดของ BMW Series 3 2026 คือ ห้องขับขี่ หรือห้องของคนขับที่เน้นการใช้งานง่ายและสมรรถนะสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายหน้าปัดดิจิทัลความละเอียดสูงแสดงข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดอย่างชัดเจน ระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ 10.25 นิ้วที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ ระบบนำทางที่ติดตั้งมาพร้อมฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียง ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างปลอดภัย ในด้านสมรรถนะ BMW Series 3 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบ TW Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด 255 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ระบบขับเคลื่อนล้อหลังทำให้รถมีความคล่องตัวและควบคุมง่ายในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่น Comfort Sport และ Eco Pro เพื่อปรับสมรรถนะและการตอบสนองของรถให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของผู้ใช้ ระบบความปลอดภัยใน BMW Series 3 2026 นั้นจัดเต็มครบครันมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Active Cruise Control และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist ระบบเหล่านี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อขับทางไกลหรือในสภาพจราจรหนาแน่น อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นคือหลังคาซันรูฟพาโนรามิกที่ช่วยให้ห้องโดยสารสว่างและกว้างขึ้น สามารถเปิดเพื่อรับลมและแสงแดด เพิ่มความรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติขณะขับขี่ ขณะที่ระบบเสียงรอบทิศทาง Harman Kardon ช่วยให้ทุกการฟังเพลงเต็มอิ่มและมีคุณภาพเสียงที่คมชัด BMW Series 3 2026 ยังใส่ใจเรื่องการเชื่อมต่อด้วยฟีเจอร์ Connected Drive ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชัน BMW My Remote ทำให้สามารถสตาร์ทรถล็อกรถหรือปรับสภาพอากาศภายในรถจากระยะไกลได้ สิ่งเหล่านี้สร้างความสะดวกสบายและทำให้ชีวิตของผู้ใช้สมบูรณ์แบบมากขึ้น โดยรวมแล้ว BMW Series 3 2026 เป็นรถที่สมดุลระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและความปลอดภัยภายในห้องโดยสารเน้นความสะดวกสบายและความหรูหรา พื้นที่สำหรับผู้โดยสารกว้างขวาง พร้อมฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบครัน สำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่ขับสนุก ปลอดภัยและมีเทคโนโลยีทันสมัย BMW Series 3 2026 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สำหรับใครที่สนใจ สามารถเข้าไปทดลองขับหรือชมรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม BMW ใกล้บ้านได้เลยครับ การขับขี่ด้วยรถคันนี้ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความพรีเมียมและความเป็น BMW อย่างแท้จริง นี่คือรีวิวของ BMW Series 3 2026 จากช่องอาคารีวิวหวังว่าสิ่งที่ผมแชร์วันนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงความสามารถและคุณสมบัติของรถรุ่นนี้ได้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปสวัสดีครับ